ถ้าเราไม่ได้ลงคอนเทนต์สองเดือน เราจะหายจากฟีดไปตลอดกาลจริงไหม มีอะไรจะเล่าให้ฟังแหละ ก่อนอื่นเลยคือโมอยากรู้ว่าคลิปนี้มันจะฟีดพูดอย่างนี้หมอ คืออยากรู้ว่าคลิปมันจะฟีดไปถึงคนดูไหม ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้อยู่ช่วยกดไลค์หรือว่าช่วยคอมเมนต์ว่าเห็นให้หน่อยละกันนะคะ สีหน้าโมดูเปลี่ยนไปไหมเพื่อน ความสดใสบนใบหน้าของโม รู้สึกไหมว่าดวงตาโมมันแบบ ไม่ได้สดใสร่าเริงเหมือน mojiko คนก่อนๆ เพราะว่าในสองเดือนที่ผ่านมา สิ่งที่โมพยายามจะทำอะคือโมพยายามที่จะทำให้แบรนด์ That I Love โตขึ้น แต่มันกลายเป็นช่วงสองเดือนที่ผ่านมา เป็นช่วงที่เจออุปสรรคเยอะมาก เพราะสองเดือนที่ผ่านมาโมจ่ายค่าเรียนรู้ไปเยอะมาก ซึ่งถ้าทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว โมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าคนที่ทำแบรนด์เนี่ยมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้าง แต่วันนี้โมคงไม่กล้ามานั่งเล่าหรือมานั่งแชร์ขนาดนั้น เพราะว่าโมยังทำมันได้ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่รู้จะพูดอะไรวะ คืออาจจะกลายเป็นคนเขินกล้องไปแล้ว ก็เอาเป็นว่าเรามาเช็คกันนะคะ ใครยังจำโมได้อยู่ ใครยังเห็นคลิปนี้ขึ้นฟีดอยู่ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะ ก็จะตั้งใจว่าจะกลับมาทำคอนเทนต์แล้ว อยากดูคอนเทนต์อะไร อยากเห็นโมทำอะไร หรืออยากให้โมแชร์เรื่องเจ็บๆอะไร ก็คอมเมนต์ว่าเล่าสู่กันฟังได้นะคะ สรุปว่า